ข้างหน้ามีคนแทน ตายแล้วตายแล้ว ข้างซ้ายอาจจะมีคนนะอาจจะ จุดเกิดมันมีด้านซ้ายด้วยระวัง เดี๋ยวพี่เติมกระสุนแป๊บนึงพี่เติมกระสุนอยู่ข้างหลังแทน
เดี๋ยวนะพี่โบอยู่ไหน
เห็นยังนี่นี่นี่เออ
มีคน
เฮ้ยมีคนด้านซ้ายจริงด้วย แป๊บนึงนะพี่ไปดูตัวนี้กัน
โอเคผมเล็งฝั่งนี้ฮะ
พี่มี quest มาต้องมาทำ quest อะ อ๋อไอตัวนี้มันก็มาทำ quest เหมือนกันดีกว่า
มีของอะไรดีๆป่ะพี่
ไม่มีพี่เก็บมาหมดละ แทนมายืนรอตรงนี้หน่อยดิพี่ต้องทำ quest ยืนอีกประมาณสิบห้าวิ โอเค มานี่มานี่ตามมา อ่าตรงนี้เป็นออฟฟิศ อันนี้เป็นจุดที่มีของเยอะที่สุดเออมีโอกาสเจอคนเยอะที่สุด มันจะมีสามชั้นนะ ขึ้นมา อ่านี่ชั้นที่สาม เดี๋ยวเราดูตรง ทางก่อนไม่มีคน ข้างในห้องมีคนนะระวัง ใช่ปะวะเสียงคนข้างในห้องปะวะ ไม่ใช่ อ๋อมันอยู่ข้างนอก อ่าเราปิดห้องก่อน เนี่ยแทนแทนเปิดชัดเลย มันจะมีชั้นๆอ่ะ
เปิดทุกชั้นเลยเหรอพี่
อ่าเปิดดู
มันกำลังขึ้นมา
พี่ดูให้พี่ดูให้เปิดไปก่อน
โอเค โอ้เจอแต่ ยู เอส บี ปัดซบ
เฮ้ยแฟลชไดรฟ์เหรอ ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่ไอไอปลั๊กอะ ยู เอส บี เอ
อ๋อ
ไฟได้คือแพงอะพี่
ใช่ มีหลายตัวว่ะ
มันใกล้มาแล้วบอกนะพี่ผมกำลัง search อยู่
อ่าอารามานะครับจ่า
<laughs> สวัสดีครับพลทหาร
เชี่ยมันมันใกล้สัตว์เลยพี่
วันนี้เรามีหนอนแมลงเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะพลทหารอาเธอร์
เออเดี๋ยวเอ้ย ปลวกกลวกนี่มันเป็นใคร
<laughs>
นะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห จ่าพาไอ้แทนมามาเข้าพื้นที่สังหารแบบตาแรง
เอ้ยแทนมันอยากแบบว่าได้ action ไง
เชี่ยเชี่ยเข้าทุ่งสังหารนะกูลาร้องไห้เฉย
แทนด้านซ้ายก็มีคน ด้านขวาก็มีคนแทนเอาไงดี
แป๊บนึงนะพี่
เอาล่ะ ได้เวลา ฝึกของทหารแล้วแทนเลือกซิเราจะไปซ้ายหรือไปขวา
ขวาร้ายซ้ายดี เอ่อไปขวาเฮ้ยไม่ได้เข้ามา
กว่าไลายใช่ดิไปไลาย
เอาล่ะไปขวานะ วิ่งออกขวาเลยแทน พี่วิ่งตามไป
ใช่เหรอพี่
โอเค ไม่มีคน
อ๋อ
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง ตามพี่มาเฮ้ย
อยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ผมมาวิ่งกันมาวิ่งกันแบบยับเลย มันอยู่ข้างบนแทนพี่วิ่งมาข้างล่างแล้ว
เชีย ไอ้เชียแทนมัน in action สัตว์ ดูแล้วเหงื่อซกเลย
แทนลงมายัง
ลงมาแล้วอยู่หน้าประตูพี่
เข้าประตูซ้าย พี่อยู่ในประตูซ้าย
ไม่ทันไม่ทันพี่
แทนอยู่ไหนอะ
ข้างนอกพี่
ทำไมแทนไม่วิ่งลงมาข้างล่างตามพี่
แป๊บนึงนะผมโดน
เรากำลังโดนล้อมแทนอยู่ตรงไหนพี่หาแทนไม่เจอ
ทุกอย่าง ผมอยู่หน้าประตูสีแดง
ทุกประตูทุกบานมันเป็นสีแดงในแบบนี้
ผมเปิดประตู
พี่ไม่ได้ยินเสียงแทนเปิดประตูแล้วแสดงว่าแทนอยู่ห่างจากพี่แล้ว
ตอนตอนนี้พี่ตอนตอนนี้พี่อยู่ไหนเดี๋ยวผมไกด์แทนให้
ที่มองผมสีฟ้า
พี่อยู่ข้างล่างสุด ห้องห้องชั้นหนึ่งตรงกลาง
ไอ้แทนมาอยู่ อ๋อไม่ใช่ตรงกลางแทนต้องวิ่งตรงไป ตรงตรงไปนั้นนะตรงไปตรงไปไม่ใช่นี่ไม่ตะเกียไอ้นี่ตรงไปตรงไม่ใช่ตรงนี้ ตะเกียมึงเลยมาแล้วคือมันมีสามประตูใช่ป่ะมึงเข้าไปเลี้ยวขวา นั่นมันซ้ายหันหลังกับหลังหัน นั่นน่ะ นั่นน่ะคือห้องตะกี้เขาเรียกห้องกลาง
ตรงไปใช่ไหม
อ่าตรงไป ไม่ใช่ขวาหรือซ้ายอ่ะไม่ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนด้วยแค่ตรงไปเฉย มึงอยู่ตรงนี้มันอันตรายเลย
แต่คือแบบมันทำอะไรไม่ได้อะโอเค
มึงถ้าวิ่งทะลุแล้วปิดประตูดิง่ายเดียวเนี่ยพี่บ่วงอยู่ในห้องนี้แหละ
อันนี้แทนวิ่งมาเหรอ
ไม่ก็
ใช่พี่
ใช่พี่
มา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 นี่พี่นี่พี่นี่พี่เอ้ยนี่พี่แทนพี่
พี่ผมผม reaction ใหม่พี่
ผมว่านี่พี่
กูบอกไปแล้วว่าพี่บ่วงอยู่ในห้องนี้ไอ้สัส
ฮิวฮิวฮิวปิดประตูแป๊บ
แม่งเอ้ยท้องเป็นรูเลยแทน
ปิดไม่ได้
ประตูปิดไม่ได้ประตูปิดไม่ได้
เตรียมตัวยิงแทนพี่กำลังหิวอยู่ รอรอมันมันมีหลายคนแทนมันมันยังไม่กล้าเข้ามา
มึงอย่าขยับเยอะเว้ยไอ้แทน เกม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 เนี้ยมึงอย่าขยับเยอะเว้ยมันมันได้ยินเสียงทุกการเคลื่อนไหว โอ้โหชี้มันเข้ามาแล้วพี่
มันอยู่ไหนอะแทนตายยัง
มันพีคหน้าออกมาพี่สแคปไปยิงคู่มัน
แทนพี่ขอเสียงหน่อยแทนตายยัง
ยัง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 
โอ้ยนี่พี่แทนอย่ายิง แทนยิงหลังพี่
คือห้องมันไม่ ห้องมันไม่เหมาะกับการเอาไปสองสองคนอะห้องมันแบบ
โอ้โห
คือห้องนี้มัน
ที่ยากอ่ะ
ห้องนี้มันยิงสองคนไม่ได้ดิพี่ว่ามันตัดมันตัดกันเองอะ
คือพี่พี่บังหน้าผมอ่ะพี่ เดี๋ยวนะมันมันฮิวตัวเองยังไงวะ
โหตะกี้นี่มันไม่ตายอ่ะไม่ยิงไปแบบยัดแบบยับแล้วอ่ะหน้าหน้าสุดท้ายอ่ะมันจะเป็น
โอเคโอเคฟูลฮิวแล้วพี่
ด้านซ้ายอ่ากด apply อ่ะมันจะฮิวเต็ม
โอ้ย